วิวสวยดีเนาะ
แต่พีมสวยกว่าอีก เราอยากมองพีมมากกว่า ไม่ได้เห็นมาตั้งนานแล้วอะ
เจอกันครั้งนี้ กี้ดูกล้าพูดกล้าแสดงออกมากขึ้นเนาะ ไม่เห็นเหมือนเมื่อก่อนเลย
อืม ตอนมัธยมอะนะ เราโคตรปากแข็งอะ เลยทำให้เราไม่กล้าพูดความรู้สึกที่เรามีต่อพีมอะ กว่าจะได้คบกัน ก็ปาไปมหาลัยแล้วอะ เราเสียเวลาไปตั้งหลายปีอะ
ตอนนั้นนะกี้ปากแข็งมาก
หลังจากนั้น เราก็เสียเวลาไปอีก7 ปี เราก็เลยไม่อยากเสียเวลาที่จะได้อยู่กับพีมอีกแล้วอะ เราว่าเราจะเลิกปากแข็ง พีม เรามีเรื่องอยากสารภาพ คือเรารู้สึกเหมือน เออ เหมือน
เลือดจะไหลกี้เลือดกำเดาไหล